อ่ะโอเคเนาะสบายดีเมื่อทุกคนเนาะยิยนดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง p ์เชเดอร์แฟมิลเนาะสำหรับเมื่อนี้เฮอกามาต่อเทศเป็น EP ที่หาเนาะสำหรับเทคนิคการแมนเทคนิคเกาเทคนิคเดิมเนาะก็คือเ้นเอเมฮามเอซิปนั่นเองเนาะผพื่อใดที่ว่าเบิง่งตั้งแต่ EP หนึ่งแกจะหัวค่อยใส่เพียงแต่เทคนิคเดียวแต่ก็สามารถมีกำไรได้เนาะ เราเขามาลุนเบิงเหมือนกันแล้วเขาซี้อสมาตถได้รือบอสสำหรับเมื่อนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวปรับเงินกันเลยเนาะสำหรับออเดอร์ทำอิทแมนเขาจะใส่อยู่ที่ตามเคยเนาะ2.6ไปก่อนเนาะสอไปก่อนอ่าซื้อไป2.6ไปก่อนแต่เขากระตัดนใจซื้อขึ้นไปใน เดี๋ยวมาเบิง่งว่าเฮาสิสามารถมีกำไรได้หรือบปล่าสำหรับออเดอร์ทำเอิดนี่เนาะมาลุ้นเบิ่งน้ำกันเด้อทุกคนเด้อเพราะเป็นออเดอร์ที่ว่ามีความเสี่ยงเพราะว่าหยังเพราะว่ามันขึ้นไปห่างจากเส้นเอเมแล้วมันมีโอกาสที่จะลงมาหลายเพราะฉะนั้นมันลงปิดแดงออเดอร์นี้ก็ถือว่าเฮา,า,าเสียไปในเมื่อเฮาเสียเฮาก็จะเดินหาชุดปลายเนาะวันนี้เนาะหาชุดหาเจ็ด <c oughs> จุดห้าเจ็ดคือเก่าเนาะเทคนิคของค่อยคือเกา่าเวลามันขึ้นเป็นหนยเวลามันเส้นสีแดงอยู่ทางเถิงเนาะเส้นสีฝาอยู่ทางลุมเราสามารถซื้อขึ้นไปเรื่อยๆเถิงมันจะบดไดหรือว่าคัาเราเบิงตามแห่งเสียงขายมันมีโอกาสที่จะลงรายกว่าขึ้นแต่ว่า เบิ้งเชนโดยรวมแล้วมันยังเป็นเชนขึ้นเพราะฉะนั้นเราตัดินใจซื้อเนียอเดอร์นี้มาลุ่นเบื้องํากันเอามันสีสมาดขึ้นให้เราได้หออรือเปล่าเวลาเราใส่เทคนิคใดเขากะบ่บควรที่จะเปลี่ยนเราต้องใส่ตัวนั้นไปเรื่อยๆเนาะข่าเราใส่มันก็มีโอกาสที่ให้เรานี่พอแตกเนาะว่าเราลางเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา่นอนเขามนบนๆเนาะอ่ะโอเคเนาะสําหรับเอเดอร์ที่สองถือว่าบินไปถื่ว่ามากําไรอยู่2องเรียนปลายเนาะ สองเรียนไปก็ประมาณห้าสิบพันเนาะอ่าสองจุดหกวันนี้คือเก่าเนาะซื้อ,อย่างเดียวเลยเนาะซื้อไปต่อเนาะตอนนี้ฮะเอากําไรไปเนะเาะกำไรไปยังยังเป็นต้นทืนเนาะตอนนี้อ่าเดี๋ยวมารุนเบิงน้ากันเนาะมันสีสามารถขึ้นเฮาอีกหด้หรือบอสําสหรับเทคนิคนี้บ่จาเป็นตรงกังวหลักบ่จาเป็นตงรงเอื่อว่า ไม่ขอให้มันเมื่อยลายกันไปหรอกเพียงแต่เบิ่งเทนเนาะเป็นเชนข,ขึ้นกับเพียงแต่กดซื้ออย่างเดียวเป็นเชนกระลงกับกดขายอย่างเดียวเนาะสำหรับรเหตุแต่ละอีพีกันสามารถมีกําไรได้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าไอพีนี้มันสิเป็นอะไรมันสิได้หรือว่าสิติลิลบโอเคได้เนาะออเดอร์ที่ซองกันถือว่าได้ไปเปาหมายกับเก็บคือเก่าเพียงแต่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะสิบเปอร์เซ็นต์กัน เซอร์มาทุกคนก็สามารถทเฮดได้เนาะเพียงแต่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะบอบอไรคือเก่าซื้อเลยซื้ออย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะซื้ออย่างเดียวจนกว่าเส้นสีแดงเนาะเส้นสีแดงมันตัดเส้นสีฟ้าลงมาเขาจึงเปลี่ยนจากซื้อมาขายอ่าเดี๋ยวมาลุ้นเบิรงนำกันเนาะมันสีคือในหาได้หรือบอหรืหอว่ามันจะลงแล้วบอปันนี่คันมันลงจนกว่ามันตัดกันพอเนาะเาจึงจะเปลี่ยนคันน้อบอทันตัดเขากับบอทันได้เปลี่ยนเถื่อเขากับซื้ออย่างเดียวเรื่อยๆเนาะ ต่สามารถมีกำไรได้สำหรับแบบนี่ืกะถือว่าอัตราศนะเกินหกสิเปอร์เซ็นวอยู่นาเกินหกสเปอร์เซ็นอาศัยเดินคุณเงินแม่ได้เนาะว่าแต่หกสิบห้าสิบห้าสิบนี่กะเดินคุณเงินกะได้คือนกันเดินคุณเงินก็ได้อะถือว่าจากเซาไปมาหอดรอยสามสิบแล้วเนาะตอนนี้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนาะเดินไปเรื่อยๆบอต้องคิดอีสร้างายเนาะอะซื้อย่างเดียวเลย ซื้อ,อย่างเดียวทุกคนเนาะมาลุนเบิ้งนำกันเนาะมันชีเป็นเท่าใดเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะเอาสังเกตเทีนเยนระยะยาวกับเป็นเทียนขาขึ้นเนาะแต่ระยะสั้นกับยังเป็นเทียนขาขึ้นอยู่เช่นกันเนาะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะแบบนี้มันเป็นขนาดใหญ่มันยังเป็นเทียนขาขึ้นเฮาสามารถซื้อขึ้นไปเรื่อยๆเนาะถึงอาจจะสังเกตในแห่งซื้อแห่งขายมันอาจจะมี ลงขึ้นลงขึ้นแต่ป่ะกบุ๊เป็นยังเนาะฮากับเพียงแต่อาศัยเดินเดินเงินแบบคูณเงินเอาเนาะเดินเงินแบบคูณเงินก็คือเดินหนึ่งสองสี่หกแปดแตสันแหละเนาะเดินคูณเงินเอาอ่ะในมหาเสียฮากับเดินไปอีกคูณเงินเส้นเคยเนาะตามตามจะค่ยบอกเนาะเดีเอาไปมันไปนำอ่ะเอาเดี๋ยนี้กบุ๊ปรักษาเนาะซื้อเลยเนาะซื้อเลยเพราะว่ะยังราวะ เส้นสีแดงมันยังอยู่เทิงคือเก่าเวลาเส้นสีแดงอยู่เทิงเขากะควรที่จะซื้อไปคือเก่าเนาะเดี๋ยวเขาต้องมาลุนเบิงนำกันใน่ยวันเดือนนี้ว่ามันสิสมารถขึ้นใทาได้หรือบ่หรือว่ามันสิลงปิดแดงเนาะคันลงปิดแดงเขาก็ไปต่อเรื่อยๆก็ขึ้นเงินไปอีกคุณเงินจนกว่าเขาจะได้คันเขาได้ไหมนึ่งเขากะกลับมากําไรแต่ว่าคันเขาเสียเขากะก็คือเสียเนาะคันเสียมด่อก็เสียเนาะแต่ว่าคันเขาไมด้ไหมหนึ่ง ถ้ามึงจะเสียอะไรก็ได้แต่เขาม่ได้ไม่สุดท้ายเขาก็คือกําไรเนาะเขาก็คือกําไรอ่าตอนนี้เขาเสียไปถือว่าเ่าเป็นอย่างเนาะเขาเสียไปอยู่ที่ตอนนี้เขาก็ยังเป็นต้นทุออยู่เนาะเดี๋ยวเขาซื้อเดินคืนเงินคือเก่าเนาะเขาบจําเป็นตรงอนั้นก็ได้เนาะอ่าคูณเงินซื้ออีกอย่างเดียวเนาะมาเบิว่าเขาซีผาดจากไม้เนาะเพราะว่าปกติมันค่อยผาดบกเกินสามไม้เนาะทุกคนเนาะ๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าเขาซืผอาดจากไม้เนาะสำหรับเมื่อนี้ อเดี๋ยวมาลุนเบงนํากันเด้อ <c oughs> ขั้นผ่านไ้นี้เองเขากบคูณไปอีกไหมหนึงเนาะคูณไปอีกไหม่หนึงจะหน่อยเสียเสียสามสีไม่ไหม่มาได้ไม่ที่หาเขากันยังกําไรอยู่เนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เวลาที่ว่าเส้นสีแดงมันตัดลงมาเขาจึงค่อยคายลงมาอ่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาลุนํากัน,น,น,กนเบรงว่ามันสิเป,เป็นอะไร <c oughs> อ่าเสียเนาะ ในมะฮาเสียเฮากาจะเดินคูณจากจากสาิบสามเป็นสาหะาเนาะวันนี้เนาะ,ะเป็นสาหาสังเกตโดยรวมมันนี้อรรฮวงเกีมมาสังเกตเบื้องเดอเส้นสีแดงมันพยายามตัดลงมาแล้วมันพยายามตัดลงมาแล้วแต่ว่ายังระทันตัดเถื่อนเนาะยังท่นตัดเถื่อเพียงแต่ว่ามันโค้งลงเพราะฉะนั้นซื้ออีกบานหนึ่งเนาะเป็นน่าจงซื้อซื้อเลยเนาะ จนกว่ามันตัดลงมาแล้วจึงคายเนาะเดี๋ยวเขามาลุนเบิงเนาะว่าโอเดรนี้มันเป็นอะไรเนาะคันว่าเซียกะบอว่าฟอนทำมันสิแตก่าเดี๋ยวมาลุนเบิงนํำกันเนาะในช่วงทไทยๆเนาะขึ้นเขาใดบ่อาขึ้นใดเนาะเห็นบ่ทุกคนขึ้นใดเขาก็กลับมากำไรในเดี๋ยวมาเบิงประวัติเนาะ ประวัต uh, ิอ่าเพียงแต่อาใจเย็นๆเนาะอันนี้เอิ้นอมาตราสนอเพียงแต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เทว่าเฮาสามารถมีกำไรเทว่าเฮาขาดไปซ้ำออเดอร์เนาะซ้ำออเดอร์ติดเนาะเสียหนึ่งสองสามซ้ำออเดอร์ติดทำอีสนี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ได้ซ้ำออเดอร์แล้วก็มาเสียซ้ำออเดอร์แล้วก็มาได้อีกเริ่มต้นเสียเนาะก็ถือว่าเฮาเดินมือนี่แปดไม้เนาะได้สี่เสียสี่เพราะฉะนั้นอัตรากำไรเฮา เหรี่ยนก็ถือว่าได้สิบเปอร์เซ็นต์เนาะสำเนินเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงสำเนีนเนาะแล้วก็ฝากติดตามในอีพีเต่อไปเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าสนใจในการเชรดการลงทุนอยากบอกทุกคนว่าทุกๆก,การลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนัน้นอยากให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนจะลงทุนเนาะการที่เฮาศึกษามีความหัรลายเช็ดให้ให้เฮานี่มีความเสี่ยงน้อยลงแต่ว่าความหูวเฮาหน่อยเช็ดให้ความเสี่ยงเฮานี่ ไล์ขึ้นเนาะทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จ้จบเพียงเท่านี้บายบาย